สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดภาษาจีนวันละนิดกับเยี่ยนครับ วันนี้เราจะมาพูดภาษาจีนคำที่ชื่อว่า我要做作业ฉันจะทำการบ้าน我ก็คือฉัน要แปลว่า จะ做作业แปลว่าทำการบ้าน我要做作业ฉันจะทำการบ้าน มาพูดกันอีกครั้งนะครับ我要做作业ฉันจะทำการบ้าน เก่งมากเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้เยียนด้วยนะคะ บ๊ายบาย